เป็นไงคะทุกคนชุดที่สองน่ารักไหมแต่ว่ามันก็จะรวมนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบพี่เขาทำมาเผื่อนะคะทุกคน น่ารักอ่ะ สวยมาก
ชุดเนี้ยสวย
หมุนสิ
หมุน
อืม สวยชุดเนี้ย
ถ้าเด็กถุงน่องน่าจะขาวเลย <laughs> ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
อ้าวดูให้ไปเหยียบที่นอนลูก
แม่แพนแล้วก็ยายพรค่ะ
คนละชุดใช่ไหมคะ ปีนี้ได้มาเพิ่มสองชุดใช่ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวน้องมายจะไปฝึกอะไรคะ
ไปฝึกเราไปฝึกร้องเพลงให้มันเยอะกว่านี้นะคะทุกคน
ค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจน้องสมายด้วยนะคะ โอเคค่ะอ่ะเอาเอาสักเพลงสิ
เต้นสิเต้นดูสิเต้นดู เต้นดูเต้น
ยายแรม
อ่ะ เห็นบ้างไฟก็ได้ ร้องนิดหน่อย
อ่ะเต้น
ไม่เอายายแรมยายแรมอีตอนสาวๆผิวเข้าตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ว่าอีจะพอดี
เอาละ
อยากเดาให้ดูตรงกระตึงองค์นี้กันกันขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ฝากติดตามน้องสมายคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาสองคนพี่น้องมานี่สองคนพี่น้องมานี่มาเต้นมานี่สองคนพี่น้อง